สวัสดีจ้า พี่น้องเกี่ยวกับเดินกลับบ้านกันกับแฟน ลมแห้งแห้ง พ่อใหญ่ พ่อใหญ่บอกโอ้ยที่รักจะแม่นของเธอนี่ จะแม่นถือหิวทุกวันจะแม่นหนัก บอกว่าต้องหิวเดี๋ยวฉันสิหิวเองถ้าจมน่ะเอามาฉันสิหิวบ่ต้องเดี๋ยวผมสิหิวเองมันหนักเบิ่งเรือพี่น้องลมพัดบือบือบือ นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนนะคะสาวไทยต้อง strong ค่ะ ไม่ strong อยู่ไม่ได้นะคะ อีหยังที่เคย อีหยังที่พอซอยเจ้าของได้เขาต้องซอยอะค่ะ บ่สั่น บ่ได้ค่ะพี่น้อง ตอนที่เปียวบ่ทันได้มีแฟนนะคะไปเฮ็ดงานนวด เปียวก็แบกห่อผ้า เปียวก็แบกเกินพรมไปร้านบางวันหิมะตก นะคะ คือเปียวแบบเปียวสู้สุดๆอะพี่น้องก่อนที่เปียวจะ ได้มาอยู่กับพ่อใหญ่อะค่ะ พ่อใหญ่แล้ว คือเปียวอยู่ได้โดยที่บ่ต้องมีผู้ชายก็ได้จังซี่นะคะ ว่า พี่น้องคะจะเป็นหนาวแฮกคักเดี๋ยวขอสิให้เบิ่ง พ่อใหญ่ข่อย พ่อใหญ่อ้วนข่อย นั่นล่ะนั่นล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวข่อยรีบเดินก่อนเด้อค่ะมันหนาว เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อค่ะบาย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเจอกับช่องเปรี้ยว Channel อีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องก็เป็นวันศุกร์เปรี้ยวก็เฮ็ดวิดีโอไว้นะคะเพราะว่าอีกสามสิบนาทีลูกค้าจะมาเปรี้ยวก็เลยถือโอกาสค่ะ เอาเวลาว่างช่วงนี้นะคะมาเฮ็ดวิดีโออ่าหลังจากที่เปรี้ยวเฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับอ่าการซ่อมแซมบ้านการปรับปรุงบ้านแล้วก็ เฮ็ดเกี่ยวกับ อ่าเคล็ดลับเล็กๆต่างๆอ่ะ ค่าไฟอีหยังจิปาถะไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคนใดบ่ทันได้เบิ่งก็ย้อนไปเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อแล้ววิดีโอนี้นะคะเปียวจะมาเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับเบื้องหลังของความสำเร็จของเปียวค่ะความสำเร็จของเปียวคือ หนึ่ง การที่มีอาชีพอาชีพหนึ่งเพื่อเลี้ยงชีพตัวเอง แล้วก็การที่มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็การที่มีที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะบ่ได้ขึ้นอยู่กับว่า รวยหรือจนนะคะนี่คือ สโลแกนของเปียวเนาะค่ะ คือการที่มีความสำเร็จในชีวิตคือเฮานอนหลับกินอิ่มแล้วก็ฝันดีแล้วก็มีความสุขส่ำนั้นล่ะค่ะบ่ได้อิหยังมากมายแต่ชีวิตในต่างแดนนะคะเป็นอีหยังที่เรียบง่ายสำหรับเปียวนะคะ <coughs> เปียวใช้ชีวิตอยู่ใน ประเทศสวีเดนนะคะ กายเฮ็ดให้เปียวเรียนรู้อีหยังมากมาย ความสำเร็จนะคะเบื้องหลังความสำเร็จของเปียวเลยนะคะก็คืออาชีพค่ะ อาชีพที่เปียวจะพูดถึงในวันนี้นะคะคืออาชีพนวดค่ะนั่นบ่แม่นอวยอาชีพเจ้าของเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเปียวนะคะอยากเป็นกำลังแรงใจหรือว่า ช่วยชี้แนะสำหรับคนที่มาอยู่ใหม่นะคะที่อายุเฮาเริ่มหลายแล้วนะคะเฮามาแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ เจอกันกับแฟนอยู่นี่หรือว่าเฮามาวีซ่าทำงานก็ตามนะคะ ซึ่งแตกต่างจาก คนที่มาโดยการที่แฟน เป็นคนเชื้อเชิญมานะคะ ข้อแตกต่างคืออหย่างมันบ่คะ อันนี้ไปเว้าจากความคิดเห็นส่วนตัวนะคะบ่ได้พาดพิงถึงไผ คล้ายๆกับว่า เวลาที่เฮามาโดยการที่แฟน ไปการันตีเอาเฮาจากเมืองไทยหรือไปพบเจอกันอยู่เมืองไทยนะคะ คน กลุ่มนี้นะคะเพิ่นจะมีโอกาสมากกว่าเฮาคล้ายๆกับว่า สามีจะแบ่ง สามีจะมีค่าเลี้ยงดูให้นะคะ เป็นอีหยังที่ดีมากเลยนะคะแต่ถ้าผู้ใดก็ตามที่มาเจอกับแฟนอยู่ในสวีเดนเช่นเปียวนะคะมาเรียนรู้กันอยู่ในสวีเดนแล้วก็ มาใช้ชีวิตอยู่นี่นะคะเราก็พบเจอกัน ข้อแตกต่างเลยนะคะคือเขาจะใช้ชีวิตแบบคนอยู่นี่นะคะทุกสิ่งจะต้องหารครึ่งจังซี่นะแม่ค่ะพี่น้องคะ แล้วเปียวก็เคยถามเจ้าของนะคะเมื่อก่อนว่า เอ้ย เป็นหยังเฮาคือบ่โชคดีเหมือนคนอื่นที่มีแฟน support เฮา เป็นหยังคือบ่มีเอ่อแฟนให้ค่าเลี้ยงดูเฮาบ้างจั่งซี้นะคะ เคยคิดนะคะบ่แม่นบ่คิด แต่พี่น้องคะชีวิตคนเฮามันต่างกันค่ะเฮามาอ่าอยู่ในต่างประเทศนะคะเฮาต้องรู้จักเรียนรู้แล้วก็ต่อสู้ด้วยตัวเองแล้วก็ต้องดิ้นรนนะคะ โดยเฉพาะนะคะ โดยเฉพาะคนที่มาอยู่แล้วอ่าหย่าร้าง หรือว่าเลิกกับแฟนนะคะ หรือว่าอ่าอยากใช้อาชีวิตอยู่นี่ โดยเฉพาะที่เฮามาจากวิทาวีซ่าทำงานนะคะ เช่นมาเลี้ยงน้อง มาเรียนต่อ หรือว่ามาหยังก็แล้วแต่นะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญในชีวิตของเฮานะคะ ต้องมีอาชีพค่ะ อาชีพแล้วก็ภาษานะคะ ภาษานะคะสำหรับเปรี้ยวเฮาเรียนรู้พื้นฐานก่อนพอให้สื่อสารกับคนเข้าใจนะคะ เพราะว่าเป็นภาษาที่สามโดยเฉพาะประเทศสวีเดนเนาะค่ะ มันจะยากมากเลยนะคะ ภาษาที่สามเฮาจะบ่มีความถนัด ดังนั้นนะคะ อันนี้เปียวไปคุยกับอาจารย์เนาะค่ะ ตอนที่เปียวไปเรียนหนังสือแล้วเปียวเอ่อเปียวได้งานมีงานทำอาจารย์บอกว่าให้เลือกงานไปเลยเปียวเพราะว่างานเนี่ยคือเส้นทางสู่ความสำเร็จอาจารย์บอกเนาะค่ะเนาะแล้วเฮาพร้อมมื้อใดเฮาก็จั่งมาเริ่มเรียนไปด้วยนะคะบ่แม่นว่าเรื่องเรียนบ่สำคัญนะคะสำคัญ แต่ถ้าคุณต้องการอยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวเองเฮาต้องหางานทำค่ะ แล้วก็หาให้มีเงินจ่ายค่าเลี้ยงดูตัวเอง เสื้อผ้าหน้าแพรค่าเช่าบ้านจิปาถะนะคะ หรือเงินส่วนตัวที่เฮาอยากส่งไปให้ลูก หรือว่าส่งให้ครอบครัวของเฮาที่เมืองไทยนั่นเองนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะหลังจากนั้นเนาะค่ะ อาชีพที่หาง่ายที่สุดในต่างประเทศนะคะหนึ่งเลยค่ะพี่น้องคะอาชีพเสิร์ฟอาชีพทำความสะอาด อาชีพในครัวค่ะพี่น้องคะเป็นอาชีพที่หาง่ายมากแล้วก็อ่าเป็นอาชีพที่เสรีนะคะเฮาเฮ็ดเปียวบ่รู้ว่าเปียวจะเว้าถูกหรือเปล่านะคะ นี่สำหรับความคิดของเปียวเองนะคะ คือเฮาหาได้ง่ายนะคะ แล้วเฮาก็จำเป็นต้องสื่อสารให้ได้ด้วยนะคะ อย่างน้อยๆก็รู้จักราคา อย่างน้อยๆก็รู้จักทักทายคน รู้จักว่าการใช้ชีวิตอยู่นี่นะคะ เขาวางตัวแบบใด เขาเฮ็ดจั่งใดนะคะ แล้วเราก็กล้าค่ะพี่น้อง แล้วก็อาชีพนวดนั่นเองนะคะ ง่ายมากแล้วก็ได้เงินไวแล้วเราก็บ่แม่นว่าอวยอาชีพเด้อค่ะ แต่หมายถึงว่าอยากให้แนะแนวทางผู้ใดที่อยากเอาตัวเองให้รอด เวลาเรามาอยู่ในต่างประเทศนะคะพี่น้อง อาชีพแรกเราอาจจะบ่ได้ต้องการหรือเราอาจจะบ่ได้ชอบ แต่ให้เราคว้าไว้แล้วก็เรียนรู้ค่ะ แล้วก็มีอาชีพหนึ่งคือ อาชีพหน้าร้อนค่ะ Summer Job นั่นเองนะคะ เก็บสตรอเบอรี่แหน่ เฮ็ดผัก สวนผัก สวนดอกไม้ อาชีพเก็บ potatis หรือมันฝรั่งหรือว่าแครอทในสวนอิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะ ขอให้เรามีอาชีพอาชีพใดอาชีพหนึ่งที่พอเลี้ยงตัวเองให้ได้แล้วก็ พอเราเริ่มเรียนรู้มีงานมีเงินเราก็เริ่มเรียนหนังสือเพิ่มเติมได้ค่ะหรือว่าเราจะเรียนด้วยตัวเองนะคะเพื่อที่จะสื่อสารให้เข้าใจนะคะแล้วเราค่อยมาต่อยอดเป็นอาชีพที่เราชอบพลิกแพลงไปเรื่อยค่ะ ถามว่าเปียวชอบอาชีพนวดบ่ครั้งแรกเลยเปียวบ่ชอบนะคะเพราะว่าเป็นอาชีพที่ใช้แรงเยอะเกินแล้วก็เราต้องสัมผัสกับตัวคนเราต้อง ใกล้ชิดคนนะคะแล้วก็เปียวบ่ชอบอีหยังที่อยู่ใกล้ชิดคนนะคะแต่ เรา หางานยากเราต้องการค่าเลี้ยงดูด้วยตัวเองเราอยากยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะเปียวก็เลยมาทำใจยอมรับแล้วก็ พลิกแพลงให้อาชีพเราดีขึ้นจั่งซี้นะคะเปียวก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้ คำสอนเปียวนะคะทุกครูทุกคน บุญกุศลที่เปียว ได้เปียวขออุทิศให้อาจารย์ทุกคนนะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนเปียวและอยู่เบื้องหลังของเปียวนะคะทุกคนที่ให้โอกาสเปียวในสายอาชีพนวดเปียวถือว่าเป็นอาจารย์ของเปียวทุกคนค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วเปียวจะมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะอาชีพของเปียวเลยหนึ่งอาชีพนวดเนาะค่ะเนาะตอนนี้นะคะเบื้องหลังของความสำเร็จของเปียวเปียวเฮ็ดอาชีพอย่างแน่อาชีพนวดค่ะ แล้วอาชีพที่สองของเปียวเนาะค่ะเปียวก็ขายพวกเครื่องสำอางอืมของสำอาง พวกเครื่องสำอางรวมไปถึงครีมบำรุงผิวหน้าครีมบำรุงตัวแล้วก็ พวกครีมต่างๆของเด็กแล้วก็ พวกวาสลีนพวกอิหยังของต่างๆที่อยู่เบื้องหลังของเปียวนี่ค่ะแล้วก็สครับแล้วก็เจล เฮ็ดเกี่ยวกับผิวหน้านะคะ นะคะแล้วเปียวก็ขายชาเพื่อสุขภาพค่ะแล้วเปียวก็ขายขนมขบเคี้ยวแล้วก็ ลูกอมที่ เพื่อสุขภาพแน่นะคะบ่ได้ถึงกับแบบ ทำลายสุขภาพนะคะอืมเนี่ยค่ะแล้วก็เป็น ของกินขบเคี้ยวสำหรับคนออกกำลังกายนะคะผู้ใดสนใจในอาชีพนวดแล้วก็ถ้าผู้ใดสนใจเกี่ยวกับ การเปิดบริษัทเป็นของตัวเองการมีอาชีพเป็นของตัวเองเปียวเฮ็ดจั่งใดแล้วเปียวใช้ชีวิตจั่งใดเปียวถึงประสบความสำเร็จนะคะ การประสบความสำเร็จของเปียวไม่ใช่รวยค่ะแต่มีเงินกินมีเงินใช้ในทุกๆวัน มีสุขภาพที่แข็งแรงนอนหลับสบายกินแซ่บอิ่ม เต็มท้องจั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะคือความสำเร็จของเปียวแค่มีงานรองรับให้เราได้มีเงินจ่ายบิลนะคะนั่นแหละค่ะคือสิ่งสำเร็จในชีวิตของเปียวนะคะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังแรงใจให้เปียวเสมอมานะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าผู้ใด มีความเห็นคิดแตกต่างสามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย